สวัสดีค่ะทุกคนและนี่คือ รีวิว Teeri ใช่รีวิว Teeri ในวันสงกรานต์นะ ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงไม่รีวิว ผมไม่ได้อยู่ rank Silver นะคะ เพราะว่า <laughs> รหัสหายฮะ ก็เลยต้องกลับมาเกิดใหม่ใน rank Silver นะ ใช่ ก็เลยกะจะมารีวิว Teeri ได้เลย เพราะว่าเล่นในกิจกรรมเนาะแล้วก็ได้บัตรเช่ามาก็เลยอยากรีวิวให้ทุกคนได้ดูนะจ๊ะ โอเคจ้า ไปเริ่มกันเลย
สาดกันมันยันวาง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อ้าว อะไรเนี่ย ทุกคนอะไรเนี่ย เริ่มตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย <laughs> ไม่เห็นได้ยินเลย โอ๊ยโอ๊ยแหลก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 
ป้อมเลนมังกรของเรา
เริ่มตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย <laughs> นานหรือยังทุกคน นานหรือยังเนี่ย
ซีวิงก็คือที
เอ้าเวลไม่ทันเลย ติดกลับแล้วติดกลับแล้วติดกลับแล้ว แจ้งเตือนการแต่งกาย อะไรแจ้งเตือนการแต่งกายมีด้วยเหรอมาฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิว Teeri ใช่ทุกคนครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอ้ยบับแดงหายแล้วมั้งน่ะมาฮะ มาแล้วฮะ อันนี้หน่อยสิ มานี่มานี่สิ โอเค เราเรียกว่าเท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยว อ้าว หนูหนูคิดผิดแล้วนะจ๊ะ คิดผิดแล้วนะจ๊ะ <laughs> เมื่อไหร่เข้าไปตายแล้วเราได้คิวสองคิวจะร้อง มานาหมดจ้ะกลับบ้านต่อจ้ะ
An ally has been defeated. ป้อมเลน Dark ของ เราถูกโจมตี
Fantastic baby deal ดีดีดีมาจ้า ไม่ใช่มาจ้านะ แต่คือมาแล้วจ้า มูลาดอยู่เลนนี้เดี๋ยวผมไปเลนบนดีกว่า
Been defeated.
อ่าฮะ <laughs> มาดิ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  อะไรอะไรอะไร ว้าวขอบคุณมาก <laughs> เขาช่วยผมไว้ เรามาจากเลนบนจ้า เฮ้ยตายคู่นะเนี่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 ย อ้าวตายคู่นะเนี่ยตายคู่นะเนี่ย
กำลังถูกส่งออกไป
อะไร <laughs> อะไรอะ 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 วีล่ามาปะ แล้วคือเวลาตีมีเสียงน้ำๆด้วยอะแบบน่ารักอะ อือฮึ มาดิมาดิมาดิสู้เหรอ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  มาดิมาดิ ทุกคน skin ฟรีนะฮะ skin ฟรีแล้วคือแถมแบบ เอฟเฟกต์สวยงาม
ตอนเล่นน้ำระวัง
ไม่โดนว่ะโดนวีล่าแทน <laughs> เล่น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 นะ โอเคจ้า มาจ้ามาจ้า ไปดีไปเลยไปเลยเฮ้ยบัฟฟ้าป่ะ ตายจ้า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 ยังไม่โดดจ้าตายจ้า มาจ้ามาจ้ามาจ้า บอกเลยผม damage มาผม damage มา
Your team has destroyed a tower.
แล้วผมไถป้อม
An enemy has been defeated.
แล้วผมมา แล้วผมอยู่ข้างหลัง มาจ้า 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 มาจ้าไถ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 ยาวไถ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 ยาวเรียบร้อยจ้า เฮ้ย นี่น่ากลัว นี่น่ากลัวอยู่ แล้วไงล่ะจ้า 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 <laughs> เอ้ยเอ้ย damage เบาจัด มาดี มาดี
Your team has destroyed a tower.
จบแล้วจ้ะ จะจบแล้วนะจ๊ะ มากันหมดเลย เรียบร้อยจ้ะ ตายจ้ะ ตายจ้ะ ตายหมดจ้ะ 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 จังหวะนี้ตายหมดจ้ะ ตีป้อมจ้ะเฮ้ย อ่ะตายหมดอ่ะตายหมด ตายหมดหนึ่งก็มา ตายหมดก็มา มาเจ้าผม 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 เออไม่ต้องแบบนี้ ยอมนะ ยอมนะ เออ จบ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 ยังไม่ตายใช่ไหมโอเค โอเคฮะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายฮะ ก็คือ skin Teeri สวยมาก สวยจริงๆ ผมก็ชอบเลย ใช่